แบรนด์ออนไลน์ที่คว้าตัวพี่เบลล่ามาเป็นพรีเซนเตอร์ได้ปนัญชิตาอีกแล้วค่ะ บอกเลยว่ากระแสมาแรงมาก ตั้งแต่วันที่พี่เบลเซ็นสัญญาตกลงเป็นพรีเซนเตอร์ ความน่ารักก็ฉายแววตั้งแต่วันแรกเพราะว่าเลี้ยงข้าวตอบแทนตัวที่ต้อนรับพี่เบลเป็นอย่างดี ในที่สุดวันนี้ก็ถ่ายพรีเซนเตอร์กันแล้วเพอพีชเยลลี่ของพี่เบลล่าทนกระแสตอบรับไม่ไหวแล้วค่ะ ด้วยความที่เขาเป็นพรีเซนเตอร์อันดับต้นๆของประเทศไทย เรียกได้ว่าเป็นเจ้าแม่พรีเซนเตอร์กว่า 30 ตัว และตัวใหม่ล่าสุดก็คือตัวนี้ ถือกล่องถ่ายพรีเซนเตอร์คนอะไรความสวยทะลุเลนส์มาก เป็นตัวที่มาแรงแซงทุกโค้งเลย เพราะว่าตัวนี้เป็นเจ้าแรกในไทย ที่เป็นไฟเบอร์ในรูปแบบของ jelly drink เพียงแค่ฉีกซองพร้อมทาน ง่ายมากไม่ต้องชงดื่มเลย และด้วยนวัตกรรมใหม่รวมไปถึงสารสกัดใหม่ psyllium husk ที่ใส่ลงไปให้เพื่อช่วยดึงไขมันที่สะสมผนังลำไส้ ซึ่งถ้าเราสะสมไว้นานๆเขาจะส่งผลเสียทำให้เราเกิดโรคต่างๆ ตามมาได้นะลำไส้อุดตันริดสีดวงทวารท้องผูกหรือร้ายแรงจนเป็นมะเร็งลำไส้ ซึ่งสารสกัดตัวนี้จะช่วยม้วนไขมันต่างๆ ที่สะสมให้เคลียร์ออกได้หมดเกลี้ยงเลยขนาดพี่เบล test เองพี่เบลยังบอกเลยว่าชอบมากถึงได้ตอบตกลงเป็นพรีเซนเตอร์แล้ววันนี้เราเปิดจองให้แล้วสินค้าจะมาปลายเดือนนี้ค่ะใครที่เป็นเจ้าของจองล็อตแรกได้ของแน่นอนวิธีการจองทำตามนี้เลยนะ มีโปรจองล็อตแรกไม่ควรพลาดต้องรีบจองนะ เดี๋ยวคุยกับคนอื่นไม่รู้เรื่อง